อ่าแม่นายกกับว่ามีหยังมีแต่แต่
ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบามีในช่องอีสานบ้านกูเองพี่น้องผม
อ่าน้ำใจขอขอบคุณขอบคุณ อ่าอยู่กินข้าวกินน้ำนับกันสักวันเด้อพี่น้องข้างไก่กับข้าวกับน้ำ
ปล่อยกลางคืนแล้วมาปล่อยกลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะมาปล่อยโคมกลางเว้นกัน
เออกับข้าวกับน้ำกะเฮ็ดร่องรับไว้หลายอยู่
ตาบาทเที่ยววังหันบามีบ่ได้ทายย้อนค่าใส่บาทพี่น้องผม
ก็อยากให้อยากให้กินน้ำกันสักวันเอาเพิ่นว่ามีกัน
โคมติดเองเนาะครับนี่แม่นบ่ลุงพี่
นั่นอยู่มีของดีมี อ่าคณะสารพันยะเพิ่นสิมาลองบูชาเนาะมาจากนกไก่ขาวของเฮาอ่าก็อยากขอเรียนเชิญเพิ่นเตรียมโต
ติดเองบ่ปัว บ่
ร้องบูชมบูชาอ่า เป็น
จักแผ่นมือนะครับหนึ่งสองสามประมาณสิบสองสิบสิบสองแผ่น
อ่า งานประเภทนี้ซึ่ง ต้อง
ดอกแรกพี่น้องผมปล่อยโคมกลางคืน
อ่ามีสารพันเฮา ร้องเป็นทีบูชา
เอ้ยปล่อยโคมกลางเว้น
มาตลอดนะคะกะเชิญทางอ่าคณะสารพันยะบ้านนกไก่ขาวเฮาเตรียมโตเนาะอ่าแม่นายกกสิขอขอพี่พ่อน้องซ้ำนี่ก่อน
ถ่ายคลิปแบบนี้กันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งว่า ทางศาลา ทางศาลากับคนเต็มอยู่
แล้วก็สิฟังเสียงมวนๆสารพันเพิ่นสะก่อนเนาะ
ฟังทางนี่สิมาปล่อยโคมพี่น้องบาทนี่
แล้วก็เออ
ครับสวัสดีครับพี่น้องจักซี่หานาทีเนาะพี่น้องเนาะคลิปปล่อยโคมของเฮากับอีสานบ้านข่อยเองอย่าฝ่าเบื่อพี่น้องผมอย่าฝ่าเบื่อเนาะครับเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าคลิปออกพรรษารั่วๆนี่ประมาณ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
สามสี่ คลิปเฮานี่ล่ะคันบ่สืบสานประเพณีเฮาไว้ไผสิสืบสานพี่น้องก็มีแต่พวกเฮาสิเฮ็ดกันเองเนาะพี่น้องเนาะครับ
อันบ้านไผ่เฮาบ่มีบ่ โอ้มี
เป็นจังไดเนาะ
มีคือเก่ากะลองคือเก่าละล่ะ
บ่าวในเฮา ปลาบ่ดับแม่นบ่ออกพรรษา
บูส้มบูซ่าคือเก่าละครบคณะอยู่ตัว
ยากน้ำมันยากน้ำมัน
ยากน้ำมันเอาจูดแล้วหน่วยแรกพี่น้องเป็นโคมแฮนเมดเขาเรียกว่าโคมติดเองโคม
ค่ะค่ะ
โคมทำมือเนาะครับเนาะ
อ่าเรียนเชิญค่ะสารพัน
อืม
ก่อนก่อนสิกินข้าวนี่เพิ่นสิร้องอ่าบูชาตะกอนสารพันอยากบูชาตะกอนเนาะอันจักสิกินข้าวแซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า
สู้สู้ก้นสู้ก้นพี่น้องผม
พี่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 มาแถวนี่มาแถวทางนาพี่มาทางนา
สู้ก้นพี่น้อง ให้เห็นกันสดๆกลางคืนนี่คือบ่เห็นชัดปานนี่เป็นโคมติดเองโคมบ่ได้ซื้อมาเนาะพี่น้องเนาะเอาเจียมาติดเองแบบนี้มันจังเป็นตาเบิงสิปล่อยกันอยู่ประมาณ สามสี่ หน่วยนี่ล่ะพี่น้องผม
อ่า พี่น้องบ้านต่างๆเอ้ยบ้านเจ้าภาพอ่าสารพันยาน่ะเตรียมโตไว้เด้อบ้านน้องไก่ขาวเพิ่นห้อมสิร้องบูชาอยู่นี่บ้านนะเจ้าภาพกับจังไหนกะ
สู้ก้นซอยกันเนาะครับเนาะ เป็นหน่วยบ่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ
มา ร้องบูชาน้ำเพิ่นแน่ค่ะ
เป็นหน่วยบ่น้อยถ้าให้มันจูบจูบก่อนพี่น้องบ้านเฮาเขาว่าจูบจูบอย่าเฝ้าตีโอ้ยมันบ่ทันจูบ
ตีได้มันตีขารถ
มันต้องวิดปลายไม้ซะก่อนนี่มันยังมุงมุงตึงตึงอย่างนี้ <laughs> เอาแล้วพี่น้องคว้างครับโป่งเขาขึ้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งใส่นะครับโอ้ยใส่เทียนกับกระดาษใส่เทียนกับกระดาษพี่น้องผมเป็นใส่เทียนกับกระดาษ ปล่อยโคมกลางเว้นพี่น้องเฮาจังสิเห็นชัดๆว่ามันขึ้นไปจังใดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะออกพรรษาลาพระเจ้าพี่น้องผมมื้อนี้ก็ตักบาตรเทโวกันไป ด้วยพระคุณเจ้านี่ล่ะเพิ่นมาเพิ่นติดมาล่ะเพิ่นมาปล่อยให้เบิ่ง
ไม่ว่าเขาไปเผาให้หุ่นเลยครับไฟขึ้นมาได้นั่งรวด ว่าต้องว่าพี่ดอกตากียันอย่าอยู่
เรียบร้อยยัง
บ่เอาขึ้นเอาลงก่อนบ่หลวงพี่เอาขึ้นเอาลงแล้วก็จังหมุนจวดแบบ
ค่ะขอกราบนมัสการท่านพระครูอยู่ วัดเฮานี่แหละค่ะค่ะทุก ทุก พระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์เด้อ
เป็นตาเบิ่งเป็นอย่างยิ่งพี่น้อง คันเป็นโคมซื้อมาบ้ามีบ่เสียเวลาถ่ายดีเด้
เดินต่อไปนี่ พอดิฉัน
อันนี้พระเพิ่นติดเองแล้วก็
ทีมงานสารพันบ้านหนองไก่ขาวสิมา ลองสารพันให้ อะไรล่ะ ค่ะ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 จะขอลองบูชา มื้อนี้คือเป็นมื้อวันออกพรรษานะคะมาบ้านพ่อเมืองแม่ก็ได้ของมาฝาก
โอ้ยเบียร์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 
เอาพี่น้องสิฟังบ่เนาะคือบ่เป็นตาได้ยินแท้เนาะคือเสียงดังแท้เนาะ
โอ้ยโอ้ ย บ่แม่นทีมงานใหม่ครับมื้อมื้อคืนเด้เขาสิมา
ฮะ
แม่น
อ่าพี่น้องพี่น้องทั้งหลายเอ้ย
โอ
พี่น้อง้บ้านเฮาอันเงียบเงียบแน่นะค่ะเงียบเงียบแน่ฟังสารพันเพิ่นแน่
ย
นะคะบ่แย่สิเฝ้าอันอันนั่นกันหลายเศร้าสักวัน
ไม่พี่น้อง
นี่ยังกระไดกะมารวมกิจกรรมกันสักวันเนาะเอาขอลองขอลอง
ไม่แล้วข้ามือจักหน่อยพี่น้องผม เขินทางเขินเขินบ่ฟังไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วบ่ลง ไปแล้ว บ่ลง
บ่ลงไกลวะ
บ่ลงบ่ลงว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปแนวนี่
บ่ลงไกล
เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องผม
ใส่นะนักใส่ แจ๊ก
นะโม
เอาเบิ่งเคลียร์ใส่พี่น้อง
ตัสสะ ภะ
ทางใส่ให้มันขึ้นก่อน
คะ วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม
สู้
ตัสสะ
ปรับส่งครับผม
ภะคะวะโต
ไปพี่น้องบ้านนี่ขึ้นของแท้ว่ามีลงพี่น้องผมไปเลยไปไกลๆอย่าลงมาเด้อหยุด
อะ ระ หะโต สัมมา
ห้ามลงมา
สัมพุ
ไปแล้วพี่น้องผม
ธัสสะ
ไปแล้วพี่น้องผม
นะ
ไปแล้ว
โม
ไปแล้วไปแล้วไปอยู่บ้านเออล่มซอยล่มซอยโว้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 ย
ภะ
ห้วย คือเป็นแนวนี้ คือเป็นแนวนี้ เงิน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  ว่าขึ้นบ่ได้ ไปแล้วพี่น้องเอาใจซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะต่อไปนี้ครับ
เอาใจซอยกัน
สิลองสารพันสองก่อนเด้อค่ะก่อนที่แรก
เอาใจซอยกันพี่น้องผมไปวะ
กับโควิดโคโรนา
ขึ้นวะ
ก่อนที่สองกับ
ไปแล้วพี่น้องรอดรอดรอดลุงพี่รอด
กตัญญูควายไถนาค่ะ ไม่ไม่
อันนี้ว่าอันนั้นอันนั้นไว้ก่อน
บานเท
ไปแล้วพี่น้องผมโอ้
สรพั นประชันกลอ
ว่ามันว่ามันสิบ่รอด
ง
เออ เอาอันนี้ก็ไปแล้วเว้ย
ก็ใหญ
โอ้ยนี่ก็ไปแล้วพี่น้อง
่เดือดร้อนได
นี่ก็ไป้แล้วบ่บอกเว้ย
มวยมอนจังมากมาย
อันนี้ก็ไปแล้วอันนี้ไปไว้กว่าพุ่นอีก
ตัว แผ่นดินเสียงลมวังไหว โคโรนา ฆ่าตายทั้งหญิงชายอนาจใจ
สอง เหลืออ่าหน่วยที่สามเนาะพี่น้องเนาะ
อันต รายพิษภัยของ
สองหน่วยนี่ปล่อยขึ้นสูงพี่น้องขึ้นสูง ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
แพร่กระจายฉับพลัน
เอาเบิ้งหน่วยที่สามกันต่อพี่น้องผม ขึ้นรอดอยู่รอดอยู่
ไวรัสนั้นมียิ่งใหญ่
ย้ำไม่ข้าเมื่อเด้อลุงพี่บาทหน่วยนี่
หลายประเท
ขึ้นดีอยู่เด้หน่วยนั่นน่ะ
ศ
พ้วนน่ะ
ไทยไม่มีใคร
สู้ก้นดีๆ
ใจ มา ปีหาที่มองไม่เห็นตัว
ฮอดอยู่ดอกมันโคก
อายเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่วยหนึ่ง
กลัว
ฮะ
ไม่เห็นตัวเจ้าคอยผ่าน
Sising
ทั่ว
isi
โลกา
โมเมน
นั้นม
ลอยสักี
ประมา
โฆษณาบอกแล้วโฆษณา
ณ
เอออินนั่นน่ะไทย original
หลายที่แสนหมื่นล้าน
ช้างช้าง original ตุมกา
ให้ ชา
ช้างช้าง original
ช
ติดงู
ภาษาอังกฤษด้วยนะภาษาอังกฤษด้วยนะนี่
อ๋อนั่นนั่นนั่น fly off
ปี
Fry โฟม
ที่ ไทยแล
the fly ก็มีไฟ
นด์ของเรา
ครับนั่นนั่น
โค
มัน fly
โร นา
ขึ้นสูงคักพี่น้องผมระวังเด้ออย่ามันถึก
ยา อาจารย์แซม
มันยากจ
ว่ามันใหม่ เอานี้ออก
น
มันใหม่เลยอาจารย์
โลกของนี้ไม่มา
อาจารย์นะมันจมนะ
เวียนวน
อาจารย์เราเห็น
ขอ ชาวเรา
ฮะ อ้ายเข้าชีฟ้าแล้ววะ
มึงจะจื้อบ่
เห็นบ่พี่น้อง
บ่มีเห็นครับ
ขึ้นบักสูงเข้าชีฟ้าไปแล้วพี่น้องผม
คือมึงมาเจอกัน
เขาชีฟ้าทั้งสองหน่วยแล้วหาย โค้มหาย ปล่อยโค้มกลางเว้นมันก็เป็นตะเบิงจังสี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเฮาเห็นทุกขั้นทุกตอน
ชนเมืองสยามงามไท ประเทศน้อยประเทศใหญ่
เดี๋ยวสักครู่เนาะพี่น้องเนาะให้ อ่าให้โคมเฮานี่ อบไฟคักๆก่อน
เย็นมันช้อนคุ้มนา
แง่ใส่พี่น้องผม แง่ใส่ ใส่มันเฮาเฮ็ดจากทิชชู่กับ อ่าเทียนเนาะพี่น้องเนาะเป็นเทียน ชุบทิชชู่ต้ม ต้องใส่เวลาจักหน่อย
ควายเอ้ยควายเทียมไทย ได้
สารพันกับสารพันไป
ไม่ กลับมา ควายทุกใจได้ลอทอง
มันต้องสู้ไว้น้ำสู้ไว้น้ำแบบนี้พี่น้องโอ้ยอยากตึงจังน้อยแล้วเด้นี่
ตึงนี่เลยอาจารย์ ตึงมือเลย
เขาชี้ฟ้าเราเด้
รีบฟ้าแล้ว
อ่าเรียบแล้วเรียบแล้ว
เพีย
เรียบแล้วเรียบแล้ว
แสนอะไร โอ้ คนเจ้าเสียใจ
เอา
ควาย
รุ่นน้ำกันพี่น้องผมบ้ามีพ่อกล้าพักหอดคลิป บัดเทียมาตกตอนเพิ่นปล่อยแล้วมันสิบ่เห็น
ควายเอ้ยควายญี่ปุ่น ทาวิคุณแท้บุก ไม่แล้วเข้ามาเตือนโลก พ่อเรือนอย่า ลืมตัว
ถ้าอีกจักคู่พี่น้อง
พี่น้องชาวอีสานมี ควาย
ไปแล้วพี่น้องผมไปแล้วหนักใส่บ่มาวัดกันลงบ่คือขึ้น ไปไปไป ไปแล้วพี่น้องผมไปแล้วไปแล้วโอ้ ลิบจีไฟอีกแล้วดิหน่วยนี่ เฮ้ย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  คือจังสี่บาทนี่ ห้วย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  ลงใส่ โอ้ย หัวใส่มุ่น หัวใส่มุ่นปัว หัวใส่มุ่นหน่วยนี่ ไปแล้วพี่น้องผม เขาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง โอ้ยไปแล้ว พอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับปล่อยโคมเขาพรรษากลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะ สืบสานประเพณีเฮาไว้พี่น้องผม ลิฟขี่ฟ้ามา
บักนี้ร่วมเป็น คน